นะครับ มันจะมีอยู่สองฝั่งนะครับ ฝั่งเรียบกับฝั่งมนนะครับ ผมเอาฝั่งเรียบลงด้านล่างนะครับ เอาฝั่งที่เป็นขอบมนๆนะ ขึ้นด้านบน แบบนี้นะครับ แล้วก็กดลงไป กดลงไปให้สุดจะสังเกตว่าตรงบริเวณปลายเสาอ่ะมันจะมีร่องร่องกิ๊บอยู่นะครับ เพื่อที่ว่าจะใส่กิ๊บล็อก ต่อไปก็มาใส่กิ๊บล็อกนะครับ ก็คือจะมีอยู่สามตัวแบบนี้ ครับ ก็จะมีฝั่งด้านเรียบกับ เป็นมนๆเหมือนกัน ก็เอาด้านเรียบลง นะครับ เนี่ยตัวนี้ ผมจะเอาด้านด้านเรียบลงด้านล่าง นะครับ แล้วเอาฝั่งมนๆเนี่ยขึ้นด้านบน การใส่ก็จะวางในลักษณะนี้นะครับ